เอาเลยค่ะมา วันนี้สรุปมาตรการยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดเพื่อพิจารณาในเรื่องของสถานการณ์และก็มาตรการให้ทันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีนะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นหกสิบห้ารายนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่มาในกลุ่มของคนที่เที่ยวแพนะ ทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองรายถือว่าเป็นกลุ่มที่มากที่สุดนะเราเคยมีกลุ่มกุ้ง สิบกลุ่มไก่เจ็ดนะครับกลุ่ม ตลาดบางแคเนี่ยประมาณสิบสองแต่กลุ่ม ของแพนี่กระจายไปถึงสามสิบสองแล้วคนที่ติดเชื้อนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอเมืองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มีชื่ออาจจะมีชื่ออยู่ต่างอำเภอ ไม่ใช่อำเภอเมืองเนี่ยแต่พอดูแล้วพฤติกรรมในทางพฤตินัยแล้วเขาก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองเพราะฉะนั้นในเขตของอำเภอเมืองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในหลายๆจุดด้วยกันวันนี้ก็เลยมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อพิจารณามาตรการต่างๆที่จะใช้ในเฉพาะของอำเภอเมืองสุพรรณบุรีก่อนนะครับซึ่งมาตรการที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดสุพรรณบุรีได้พิจารณากันเนี่ยได้หยิบยกเอามาตรการของสบคที่กำหนดสำหรับใช้ในพื้นที่สีส้มนะครับเนื่องจากว่าใน สองสาม วันนี้ถ้าท่านติดตามข่าวท่านก็จะเห็นว่าจะมีข่าวมาว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจะถูกยกระดับจากพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเป็นพื้นที่สีส้มซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการนำเสนอสบคซึ่งคาดว่าจะประชุมในวันศุกร์นี้ว่าจะพิจารณาว่าจังหวัดไหนจะเป็นพื้นที่สีอะไรแต่พื้นเหตุการณ์ในจังหวัดสุพรรณบุรีของเราวันนี้จำเป็นที่จะต้องเร่งกำหนดมาตรการเพื่อควบคุมโรคนะครับเราเลยมีการประชุมกันวันนี้ประเด็นที่สำคัญสำหรับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับที่มีการปรับมาตรการใหม่โดยนำเอากรอบของมาตรการของสบคสำหรับพื้นที่สีส้มมาพิจารณานะซึ่งบางมาตรการนั้นจะมีความเข้มข้นมากกว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างในเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ ดื่มสุราในร้าน อันนี้เราจะไม่ให้ดื่มนะไม่ให้ดื่มในเขตอำเภอเมืองแล้วก็เวลาก็จะอยู่ที่สามทุ่มนะสามทุ่ม ในประเด็นที่ที่ต่อไปก็คือในเรื่องของ สถานที่ที่เป็นที่ปิดนะครับหรือว่ามี air condition อะไรเนี่ยเราก็ไปลดให้งดไว้ก่อนอย่างเช่นโต๊ะสนุกนะครับหรือว่ากีฬาในร่มอะไรเนี่ยก็จะให้ให้พักไว้ก่อนส่วนประเด็นย่อยๆอื่นๆเนี่ยจะคล้ายๆกับมาตรการที่ผ่านมานะครับเรื่องตลาดนัดยังดำเนินการได้นะครับประเด็นที่คนจะ มักสอบถามนะครับร้านตัดผมร้านสวยยังดำเนินการได้เหมือนเดิมนะครับประเด็นหลักๆที่จะปรับก็คือในเรื่องของการดื่มสุราการทานอาหารซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่ามีการแพร่กระจายในกลุ่มนี้ ค่อนข้างสูงนะครับคือคนคนเชื้ออยากจะเรียกว่าวันนี้ทางเจ้าที่สาธารณสุขก็ได้แจ้งว่าเชื้อที่ติดมารอบหลังเนี่ยมันเหมือนมีการพัฒนาโดยการ แสดงอาการเนี่ยช้านะแล้วบางคนติดรับเชื้อไปแล้วยังไม่แสดงอาการเนี่ยบางคนไปเที่ยวดื่มเที่ยวกินต่างที่ต่างๆทำให้กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนพี่น้องประชาชนเฉพาะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีไว้ก่อนว่าเราจำเป็นที่ต้องมีมาตรการในการควบคุมโรคในส่วนนี้ซึ่งต่อไปถ้ามาตรการสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเบาบางลงนะครับจังหวัดก็จะพิจารณาผ่อนคลายตามตามความรุนแรงของสถานการณ์ลดหลั่นลงไปนะครับส่วนอีกเก้าอำเภอนั้นคงยังคงใช้มาตรการเหมือนเดิมนะครับโดยขอมติเป็นหลักการกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อว่าถ้าทาง สบคส่วนกลางเนี่ยกำหนดพื้นที่ ยกระดับจังหวัดสุพรรณบุรีจากสีเหลืองเป็นสีส้มเนี่ยก็จะมีมาตรการตามที่สบคส่วนกลางกำหนดใช้และเราก็จะประกาศให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรับทราบต่อไปสำหรับอีกเก้าอำเภอว่าถ้าเป็น พื้นที่เป็นสีส้มอะไรจะต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอันนั้นจะประกาศให้พี่น้องประชาชนอีกเก้าอำเภอได้ใช้ได้ได้รับทราบและก็ปฏิบัติตามแต่ส่วนของอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเฉพาะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภอเดียวเนี่ย มาตรการที่ผมได้เรียนไปเนี่ยจะเริ่มใช้บังคับในวันที่เก้านะครับในวันที่เก้าเมษายนคือวันมะรืนนี้นะครับ
ในส่วนการจัดงาน อ่างานเลี้ยงงานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยยังจัดได้ไหมครับ
งานเลี้ยงงานแต่งงานบวชยังใช้หลักเกณฑ์เดิมครับเพียงเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องมาตรการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที เนี่ยต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดท่านทำไม่ได้ต้องยินยอมให้ต้องยินยอมยุติการจัดงานนะครับวันนี้ก็คณะกรรมการก็ได้พูดคุยกันในส่วนนี้ทางจังหวัดได้มอบอำนาจให้ท่านนายอำเภอเป็นผู้พิจารณาว่างานแต่ละงานที่ท่านขอมาเนี่ยท่านมีความพร้อมขนาดไหนถ้าท่านมีความพร้อมท่านจัดได้แต่ระหว่างถ้าจัดงานแล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจท่านไม่มีมาตรการในการดำเนินการเนี่ยจะต้องสั่งให้ท่านหยุดการจัดงานอันนี้ก็เพื่อการป้องกันนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของสุพรรณบุรีของเราครับ
ส่วนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะ ตอนนี้ บุคลากรทั้งหมดติดเท่าไหร่แล้วคะ
บุคลากรของเจ้าพระยายมราชเนี่ยนะครับจำนวนผมจำได้ไม่ไม่ไม่แน่นอนนักนะครับแต่จำนวนผู้ป่วย ก็เรียนว่าที่ยมราชเนี่ยเกือบเต็มแล้วนะครับห้องที่จะรองรับเดิมเนี่ยเรามีผู้ป่วย ที่เป็นติดเชื้อโควิดเนี่ยเราจะใช้อยู่สองโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชกับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชที่สิบเจ็ดที่อำเภอสองพี่น้อง แต่ณวันนี้ที่คุยกันเนี่ยเราจะต้องเตรียมไว้อีกหนึ่งโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลอู่ทอง อีกประมาณยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าห้องที่จะต้องเตรียมรองรับไว้เนื่องจากว่าผู้ป่วยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกทุกวันนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าโอกาสเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปถึงไหนนะในที่ที่ท่านถามบุคลากรทางการการแพทย์เนี่ยก็มีทั้งแพทย์นะครับพยาบาลนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่เปรเจ้าหน้าที่ ดูแลเรื่องอาหารทำอาหารเนี่ย ก็มันก็ต้องสิบรายเป็นสิบรายขึ้นไปนะแต่มาตรการที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยายมราชได้ดำเนินการเนี่ยผมได้สอบถามไปและท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชก็ได้นำเสนอต่อที่ประชุมแล้วว่าบุคลากรของโรงพยาบาลสมโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเนี่ย สองพัน กว่าคนตอนนี้เป้าหมายคือต้องตรวจทุกคนต้องตรวจทุกคนตรวจไปแล้วพันกว่าคนตอนนี้ผลยังเป็นเป็นลบอยู่นะไอ้ส่วนที่บวกก็ เป็นไปแล้วแต่ตรวจหมดมาสองสามวันเนี่ยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จโทษนะโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเนี่ยยังยังยังลบอยู่แล้วก็จะตรวจต่อไปให้ครบและในช่วงที่ยัง อยู่ในสถานการณ์ที่ยังตรวจกันไม่ครบเนี่ยทางโรงพยาบาลก็มีมาตรการต่างๆในการลดจำนวนคนที่มาติดต่อกับโรงพยาบาลเช่นการงดการเยี่ยมผู้ป่วยการปิดบางบางแผนกลง เพื่อให้ผู้ป่วยอาจจะรับยาโดยมีการส่งยาไปทาง เจ้าหน้าที่บ้างหรือคือผู้ผู้ป่วยไม่ต้องมาที่บ้านนะลดลดการ การติดต่อสื่อสารระหว่างกันโดยตรงการทานข้าวอะไรในในในหมู่บุคลากรของทางโรงพยาบาลเองก็ไม่มีการทานรวมกลุ่มต่างคนก็ต่างแยกกันก็มีมาตรการป้องกันอย่างอย่างเต็มที่นะครับซึ่งถ้าเรา ฟังฟังจากท่านผอ.โรงพยาบาลแล้วถ้าเกิดผ่านในสักช่วงสิบวันเนี่ยสถานการณ์มันยังคงที่อย่างนี้มันก็คงจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเราสามารถควบคุมโรคได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านที่อาจจะต้องไปติดต่อ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นก็ยังไม่อยากให้ไปนะครับเพราะท่านอาจหนึ่งท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายสองตรงพื้นที่นั้นเรายังไม่แน่ใจว่ามันมันคลีนร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังนะครับเราต้องรอรอผลเพราะว่าการตรวจรอบแรกเนี่ยแม้จะไม่เจออย่างที่ท่านบอกตรวจไปพันกว่ารายแล้วยังไม่เจอแต่มันต้องตรวจซ้ำสองรอบนะครับในตามตามหลักวิชาการของทางสาธารณสุขครับ อย่างที่ได้เรียนไป จากเริ่มจากสี่สิบห้องแล้วมันก็ มีห้องที่ชำรุดนะเราก็ไปปรับปรุงเพิ่มมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ผู้ที่ต้องกักตัวเนี่ยมีจำนวนมากในในในระลอกที่เรามีกุ้งมีไก่มาในช่วงนั้นนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเราไปปรับปรุงก็ใช้ได้มาประมาณห้าสิบกว่าห้องซึ่งณปัจจุบันนี้ ห้องเนี่ยใช้ เต็มศักยภาพนะฮะที่จริงอาจจะเหลืออยู่ประมาณสักสองห้องสามห้องแต่ว่าวันนี้ก็มีคนเข้าเข้าไปเรื่อยๆนะฮะแนวทางที่เราได้แจ้งให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการก็คือหนึ่ง ขอความร่วมมือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีช่วยปรับปรุงห้องที่มีอยู่ห้าห้องที่ว่ามันชำรุด อาจจะได้เพิ่มมาอีกห้าห้องสองคือให้ทางโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลอำเภอเนี่ย สำรวจพื้นที่และกันห้องที่อาจจะเป็นห้องควอรันทีนได้ในพื้นที่ของโรงพยาบาลชุมชนนะสามก็คือในเรื่องของ home quarantine นะคือให้กักตัวที่บ้านในกรณีที่ บ้านบ้านหลังใดมีมีพื้นที่มีห้องเป็นสัดส่วนสามารถที่จะ กักตัวอยู่ที่บ้านได้ก็จะให้กักตัวที่บ้านโดยให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้นร่วมกับทางอสมเนี่ยไปไปดูแลคอยไปตรวจเช็คให้เขากักตัวอยู่ในบ้านนั้นนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องสามแนวทางอีกแนวทางหนึ่งก็คือ เราเคยมีคณะกรรมอนุกรรมการในการหาที่ local quarantine นะก็ได้มอบหมายให้ทางคณะกรรมการชุดนี้ได้ไปหาพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง จากที่เราเคยไปหาแล้วเหมือน เราจะได้นะเนื่องจากว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็เห็น ให้ความร่วมมือนะครับให้ความร่วมมือแต่ปรากฏว่าพี่น้องที่อาจจะอยู่ข้างๆเนี่ยนั่นก็ยังไม่ ยังไม่ยังอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ก็เลยไม่เห็นด้วยนะครับเราก็ต้องถอยออกมาเพื่อลดกระแส ความขัดแย้งในชุมชนเนื่องจากผมก็ไม่อยากให้เกิดกระแสความขัดแย้งในการทำงานระหว่างส่วนราชการกับพี่น้องประชาชนเพราะงานเราก็เยอะเยอะอยู่แล้วไปต้องไปขัดแย้งกันมันอาจจะทำให้การดำเนินกระทบการดำเนินงานในด้านอื่นๆลงไปก็ให้หลักการมาว่าก็ไม่อยากให้กระทบกับพี่น้องประชาชน แต่ก็อย่างไรก็ตามถ้ามันถึงถึงจุดหนึ่งที่ว่า มาสถานการณ์มันถึงขั้นที่ว่าเราไม่มีที่แล้วมัน ที่ แอล คิว โรงแรมกีฬาเราเต็ม ที่โรงพยาบาลชุมชนเต็ม ที่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อมันไม่เหมาะสมที่จะ เป็นเป็นที่ควอรันทีนได้เพราะต้องยอมรับว่าบ้านพี่น้องประชาชนแต่ละหลังไม่เหมือนกันบางบางบางหลังไม่มีห้องเป็นสัดส่วนบางไอ้แบบนี้มันก็ไปทำเป็น home quarantine ไม่ได้ นะพวกนี้ถ้าเกิดเราเต็มหมดทุกอย่างเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้ หลักของอำนาจที่เรามีฮะอำนาจที่มีอาจจะต้อง อาจจะต้องขัดใจกับพี่น้องประชาชนบ้างผมก็ได้ได้บอกไปแต่อันนั้นจะเป็นช่องทางสุดท้ายที่เรา เราเราเราเต็มจริงๆเราไม่มีจริงๆนะฮะอันนี้ก็เรียนเรียนฝากไว้เบื้องต้นนะแต่ก็อย่างไรนะถ้าเราร่วมมือช่วยกันนะครับในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะเพื่อให้ สถานการณ์มันคลี่คลายลงไปเรื่อยๆนะจำนวนผู้ติดเชื้อถ้ามันค่อยๆลดลง ภายใน สิบสี่วันหลังจากที่ เราได้รับรายงานการติดเชื้อคนแรกแล้วเนี่ยถ้าใน สิบสี่ วันเนี่ยมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะเพียงพอในเรื่องของ local quarantine แต่ตอนนี้มันยังไม่ยังไม่ผ่านช่วงนั้นนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันมันจะยุ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องประชาชนว่าช่วงนี้ขอให้ท่านป้องกันตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในในในเรื่องของ มาตรการสวมหน้ากากล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิเมื่อเวลาจะออกไปจากบ้านขอให้ท่านสวมหน้ากากทุก ทุกช่วงเวลา ยังมีพี่น้องประชาชนหลายคนนะผมก็ออกไปตลาดเดินไปนู่นไปนี่บ้างเราบางบางบางคนยังไม่สวมหน้ากากอนามัย อันนี้เป็นความเสี่ยงนะครับ ช่วยกันนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้ก็ก็อยากเรียนพี่น้องว่าเราค่อนข้างจะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเราอาจจะเริ่มจะ ใช้เต็มศักยภาพแล้วว่างั้นนะ ในทั้งในเรื่องบุคลากรก็ตามในเรื่องของการรักษาก็ตามอย่างที่ผมเรียนไปว่า เจ้าพระยายมราชเนี่ย ที่ที่สำหรับที่รักษาคนไข้เนี่ย ก็จะเต็มแล้วไปสังฆราชสังฆราชก็ได้ไม่สิบกว่ารายก็จะเดี๋ยวก็จะต้องเต็ม เพราะตอนนี้เรามีผู้ป่วยทั้งหมดสามสิบสามรายเรามีหกสิบห้าหายสามสิบสองแล้วเหลือสามสิบสามนั้นรักษาตัวอยู่สองแห่งคือยมราชกับสังฆราชที่อำเภอสองพี่น้อง เหลือห้องอีกไม่กี่ห้องสำหรับรองรับผู้ป่วยตอนนี้เราต้องเตรียมสถานที่อื่นๆเพิ่มขึ้นอันนี้มันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่อาจจะต้องช่วยเหลือกันของพี่น้องประชาชนทุกๆภาคส่วนนะครับในการดูแลตัวเองนะครับให้ให้ปลอดปลอดจากช่วงนี้ ที่สำคัญในช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงครับอาจจะมีพี่น้องประชาชน มาจากต่างพื้นที่พื้นถิ่น อย่างเรื่องของกลุ่มที่ไปเรื่องแพมาเนี่ยที่เป็นจุดเริ่มของตรงนี้นะ ก็เป็นเพราะว่ามีจากกลุ่มเสี่ยงมาจากจังหวัดอื่นแล้วตอนหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาเป็นผู้ป่วยจริงๆของจังหวัดนั้น ผมจำได้เลยว่าเป็นรายที่สามร้อยสิบแปด คนนั้นเป็นกลุ่มป่วยนักมา นั่งกินแบบแล้วเราเป็นคน จังหวัดพื้นที่แต่ว่าอีกคนหนึ่งมาจากพื้นที่สีแดงเรียกว่าพื้นที่เสี่ยงมากเราไปนั่งกินใกล้ชิดก็เลยติดกันมามันก็เลยกลาย กลายเป็นวงวงที่ค่อนข้างจะกว้างกว่าทุกวงที่เรา พบมาในระลอกที่สองนี้ฮะนั่นต้องต้องขอความร่วมมือด้วยและในช่วงสงกรานต์เนี่ยถ้ามีคนจากต่างถิ่นโดยเฉพาะพื้นที่ในสีแดงเนี่ยที่เขาประกาศมาที่อาจจะทราบข่าวมีห้าจังหวัดนะกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรี นครปฐม อะไรเนี่ยที่ที่มีการระบาดเยอะๆนะถ้าเข้ามาเนี่ยท่านต้องระวังตัวเองถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปคุกคีกับเขา มากเกินไปนะพูดคุยได้ก็ใส่แมส จับอะไรก็ถูกต้องตัวก็ล้างมือนะแต่ถ้าไปพูดคุยนั่งกินเหล้าอะไรกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยก็ก็คง ไม่น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะปลอดภัยสำหรับเรามาตรการที่ออกไปก็คือของเราที่เรียนไปเราไม่อยากให้นั่งกินเหล้าร่วมกันไม่ให้ดื่มเหล้าร่วมกันแต่ว่าไม่ได้ห้ามเวลาท่านไปอยู่ที่บ้านท่านก็เอาไปดื่มได้นะนั่นก็ต้องระวังนะฮะในการดื่มกับพี่น้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย พยายามใช้ของตัวเองฮะอย่าใช้แก้ว อย่าใช้ที่คนอันเดียวกัน ไอ้คีบน้ำแข็งอันเดียวกันอะไรมันมันอาจจะติดติดเชื้อขึ้นมาได้ระวังตัวเองเยอะๆครับช่วยช่วยเหลือทางทีมของสุพรรณบุรีให้สถานการณ์นี้มันคลี่คลายลงนะเพื่อความ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกๆคนครับ
ขออนุญาตครับกรณีที่คนมาจากพื้นที่สีแดงครับท่านเข้าสุพรรณบุรีต้องกักตัวไหมครับ
แต่เรา
ไม่ต้องกักตัวครับวันนี้เราไม่ต้องกักตัวนะครับคือ เราก็ตรวจให้ไปแจ้งที่อสมหรือเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ติดตามดู ความเสี่ยงคือความเสี่ยงที่หนึ่งก็คือดูในเรื่องของอาการตรวจวัดอุณหภูมิถ้าอันนี้ถ้าไม่เสี่ยงก็ต้องสอบถามว่าเขามาจากไหนไปไหนมาบ้างไปติดต่อกับกลุ่มเสี่ยงอะไรที่ไหนมาหรือเปล่าอะไรก็อันนี้ก็ความติดความต้องมาพิจารณาร่วมกันทั้งสองประการและถ้าเกิดเขาไม่เสี่ยงเนี่ยเราก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตามดูเขาเรื่อยๆทุกวันไปวัดอุณหภูมิทุกๆวันว่าเขามีอาการหรือเปล่านะครับ ก็ บางบางบางท่านก็อาจจะเสนอว่าน่าจะมีการกักกักตัว ถ้ากักตัวก็คงก็คงไม่มีคนมานะเพราะว่าหยุดกักตัวคือสิบสี่วันเขาไม่ได้ไปไหนก็ไม่ไม่ได้มาทำกิจกรรมอะไรอันนี้ก็ยังยังใช้มาตรการเดิมอยู่แต่ถ้ามันมีอะไรที่รุนแรงหรือว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็อาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับในในช่วงวันนี้ที่ประชุมกันก็ได้ได้สรุปข้อสรุปสำคัญประเด็นสำคัญอย่างที่นำเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
เออ คุณ